ท่านเอ้ย ก็เรื่องของเจ้านี่แหละลูก ไทบ้านที่เมืองเขาซาว่าน่ะ ลูกของพ่อนี่ไปเฝ้าอีลำยองแต่เช้าจนค่ำ มันเป็นความจริงเลยลูก เว้าสู่พ่อสู่แม่ฟังเบิ่งกันนะ
มันแม่นความจริงคือคนเว้าบ่ลูกหลา คนนั้นเว้าทันซาเบิดบ้านเบิดเมืองแล้วนั่นน่ะ
มันเป็นจังซี่ดอกครับแม่
เป็นจังไดลูกหลาเว้าให้แม่ฟังเบิ่งกันนะ
ได้ยินเสียงพ่อแม่เว้า เศร้าคำละกำใจ แม่นขึ้นมายามใดก็เล่าจาแต่ความนั้น ใจไผมันบุญนำก่อ จึงประคองมองเป็นคู่ สองพ่อแม่บ่อีดู แต่ชมตู่เป็นคู่แล้ว ไผสิเว้ากะบ่ฟัง
สั่งว่า
พอแต่ใจต่อตั้ง หอดทานสองสี อัญชุลีวันทา พ่อแม่แพ้ ในยาม
ว่าจังได๋ล่ะลูก
พ่อครับแม่ครับ อันว่าความฮักนี่ ยามนี้สิมีสูญ รักเบิดทุนลำนางบ่สั่งเศร้าเบาใด ลำยองเป็นคนฮู้ ไผสิดูให้นางสัว ส่วนตัวผมเป็นผัว ได้ร่วมกันกับแม่นแล้ว ดีหายก็บ่ถือดอกครับแม่
ปาด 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 ปาดนั่นสิลูก มักไผบ่มัก ไผมักอีลำยองวะนี่แหละ มันเป็นฮ้างเป็นหม้ายหลายลบหลายลำ เว้าเรื่องอีลำยองนี่ แม่บ่มัก แต่เห็นมวยกูอยากเต้นข้าม มักผู้อื่นบ่ได้ เอาผู้ใหม่ เนาะ เอา
พ่อครับแม่ครับ ให้อ้ายเฮาเอาซะเนาะครับแม่ เดี๋ยวนี้นะ อ้ายเฮาน่ะมักเอื้อยลำยองหลายหลายเด้ครับแม่ อย่าห้ามเถอะเนาะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นยังว่านั่นเด้แม่ ปลูกเฮือนให้ตามใจผู้อยู่ แขวนอู่ให้ตามใจผู้นอน ทรงศักดิ์ว่าน่ะ ให้แม่น่ะฟ้าวไปขอให้อ้ายแล้วเนาะแม่
ลูกเอ้ย คำของพ่อแม่เว้า เจ้าบ่เอาใจใส่ ให้ฉันเอาได้เลยบ่ พ่อแม่เว้าบ่ฟังความเลยลูก เสียเอาได้อีลำยอง สาวมีเบิดบ้านบ่มักติ พวกนั่งเฮ็ดต่อแต่แออยู่บ่มักติ
มีแต่ผู้งามๆ พุ่นน่ะ
บ่มักครับพ่อ ผมมักลำยองคนเดียวครับ ถ้าผมบ่ได้ลำยองเป็นเมีย ผมก็ใจขาดตายแน่เลยครับพ่อ
เนี่ย ครับ
แม่
ตายแล้ว ตายแล้ว ลูกข่อยมัก มักหลาย มันหลงคักปานนั้นติเฒ่า
โสแม่ เอาสิเฒ่า ผัวไปก่อน
ฮะ